สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพิจารณาถึง การให้คำนิยามของนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศค่ะ ตัวนี้จะมี จุดเด่นที่นิสิตอาจจะได้เจอในอนาคตนะคะในการทำงานแล้วก็ได้เจอนักท่องเที่ยวแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีคำที่เรามักจะเรียกติดปากนะคะ เรายึดนิยามนี้จาก World Tourism Organization นะคะหรือ WTO ได้นิยามไว้ว่าบุคคล ที่เดินทางจากถิ่นพำนักถาวรของตนไปอีกประเทศหนึ่ง โดยมีการค้างคืนในประเทศที่ตนไปเยือนอย่างน้อย1คืนแต่ไม่เกิน1ปี นะคะ มี duration เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างน้อย1คืนแต่ไม่เกิน1ปี ด้วยวัตถุประสงค์ใดๆที่ไม่ใช่เพื่อการหารายได้ นะคะ เราจะแบ่งพวกเขาออกเป็น3อย่างนะคะ คือนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเราเรียกเขาว่า foreigner นักท่องเที่ยวพ้นทะเลเราเรียกเขาว่า overseas tourist นะคะ แล้วก็แบบที่3คือเราเรียกเขาว่านักท่องเที่ยวที่มีถิ่นพำนักชั่วคราว ในต่างประเทศที่ไม่ใช่ถิ่นฐานเดิมของตนเราเรียกว่า expat นะคะ นิสิต น่าจะในอนาคตเนี่ยจะได้ยินคำย่อของพวกนี้มากขึ้นนะคะ เวลาที่เราเรียก expat expat คืออะไร expat คือนักท่องเที่ยวที่มีถิ่นพำนักชั่วคราว ในต่างประเทศที่ไม่ใช่ถิ่นฐานเดิมของตนนะคะ ทีนี้ในลักษณะของนักท่องเที่ยวทั้ง3แบบนี้เนี่ยเราก็จะพบได้ว่ามีนักท่องเที่ยวที่เดินทางในรูปแบบของวัตถุประสงค์ของการเดินทางที่แตกต่างกันไปนะคะ เราเคยเข้าใจมาแล้วเบื้องต้นนะคะว่ามีการท่องเที่ยวหลายประเภท ดังนั้นเมื่อเราแบ่งตามวัตถุประสงค์ของการเดินทาง เราก็จะได้พบ การท่องเที่ยวหลากหลายประเภทขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ นิสิตเคยรู้จักแล้วว่ามีการเดินทางเพื่อการเพลิดเพลินพักผ่อน ประสงค์เจรจาธุรกิจ การประชุมนะคะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดของเรื่องของการประชุมเนี่ย มันก็จะ มีคำที่นิสิตน่าจะได้เข้าใจในอนาคตเพิ่มขึ้น คือคำว่า MICE นะคะ MICE ที่แปลว่าหนูนะคะ แต่ในบริบทนี้ไม่ได้แปลว่าหนู แต่ MICE เป็นตัวย่อของ Meeting Incentive Conference นะคะ แล้วก็ Exhibition MICE นะคะ Meeting นะคะ Conference โทษค่ะ Meeting Incentive Conference แล้วก็ Exhibition ในการจัดการการประชุมต่างๆนะคะ มีความหมายต่างกันไปนะคะ แล้วก็ประเภทที่ 4 ที่จะคุยกันคือการท่องเที่ยวเพื่อความสนใจพิเศษ Special Interest Tourism นะคะ ในการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการท่องเที่ยวที่นิสิตอาจจะไม่เคยพบมาก่อน ดังนั้นอาจารย์ก็จะเอามาชวนคุยนะคะ เพื่อให้เรา ค่อยๆปรับทัศนคตินะคะ แล้วก็มองได้เห็นบริบทรอบตัวเองว่า อันที่จริงแล้วนิสิตอาจจะคุ้นเคยกับการท่องเที่ยวในประเภทนี้อยู่แล้วก็ได้ เพียงแต่ว่าไม่เคยรู้จักมันมาก่อนว่ามันเรียกแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ ในคลิปนี้สิ่งที่เราจะสนใจเป็นพิเศษคือเราจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าการท่องเที่ยวเพื่อความสนใจพิเศษ นะคะการท่องเที่ยวเพื่อความสนใจพิเศษ อยากให้เรา มองบริบทของการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆกันไปนะคะ วันนี้เอามาให้ดูอย่างน้อย 5 ประเภทนะคะที่จะมาเปิดโลกทัศน์ของเราว่า เรารู้จักมันบ้างหรือเปล่า ตัวแรกเลยค่ะ Eco Tourism การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ชอบธรรมชาติไหมคะ อยากไปสัมผัสธรรมชาติไหมคะ นะการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและกีฬา Health Tourism Sports Tourism Adventure Tourism การท่องเที่ยวเชิงผจญภัย เป็นคนชอบผจญภัยไหมคะ เป็นคนชอบไต่เขาปีนหน้าผาไหมคะ เป็นคนชอบโดดบันจี้จัมป์ไหมคะ เป็นคนชอบตกลงมาจากที่สูงไหมคะ เป็นคนชอบเข้าป่าไหมคะ เป็นคนชอบเล่นกีฬาไหมคะ เป็นคนที่สนใจเรื่องความสวยความงามไหมคะ เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพไหมคะ ชอบสปาไหมคะ ชอบนวดไหมคะ เป็นคนที่เดินทางท่องเที่ยวเพื่อ การทำลูกนะคะ เช่น การทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ในบางประเทศผิดกฎหมาย บางประเทศถูกกฎหมาย ยังมีการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อวัตถุประสงค์แบบนี้นะคะ มีการปลูกถ่ายอวัยวะค่ะ นะคะ บางประเทศเปิดให้ทำเป็นการค้านะคะ บางประเทศผิดกฎหมาย เช่นประเทศไทยเราไม่สามารถที่จะซื้อขายอวัยวะได้นะคะ แม้ว่าเรามีความต้องการ เราใกล้จะเสียชีวิต เรามีกำลังทรัพย์ในการที่จะ จ่าย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ในแผ่นดินประเทศไทยนะคะ นะ ประเภทที่ 3 คือการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม cultural tourism นะคะ cultural เป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่เราแสวงหาที่จะเสพวัฒนธรรม เราต้องการที่จะเรียนรู้ นะคะ เราต้องการที่จะลอง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพวาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ การปรุงนะคะ การหลับการนอน การใช้ชีวิตประจำวันของคนท้องถิ่น อยากรู้ไหมคะ ว่าคนจีนวัฒนธรรมดั้งเดิมเป็นอย่างไร อยากลองใช้ชีวิตแบบคนญี่ปุ่นดั้งเดิมไหมคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะเช่นเดียวกัน คนต่างชาติที่เดินทางมาเพื่อเป็น นักท่องเที่ยวในรูปแบบของ cultural tourism ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เขาเองเขาก็ไม่อยากได้รับประทาน ผัดไทยที่ถนนข้าวสารหรอกค่ะ นะคะ นักท่องเที่ยวในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเพื่อที่จะต้องการเสพวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างแท้จริง นะคะ ประเภทที่ 4 คือนักท่องเที่ยวเพื่อสัมผัส ชาติพันธุ์และวัฒนธรรมพื้นถิ่น ethnic tourism นะคะ เรากำลังคิดถึง ชนกลุ่มน้อยต่างๆนะคะ คนชนกลุ่มน้อยต่างๆ นิสิตเคยทราบไหมคะว่ายังมีบางประเทศบนโลกใบนี้ ซึ่ง เขาเข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ต บางประเทศบนโลกใบนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้นะคะ เขาอยู่กันได้อย่างไร ในขณะที่เรากำลังจะ approach 5G หรือ 6G ในไม่ช้านี้นะคะ ถ้าเราถามคนในประเทศเราว่ามี LINE ไหม มี Facebook ไหม แล้วตอบว่าไม่มีนี่ดูประหลาด แต่คนบางประเทศบางชาติพันธุ์เขาไม่มีเป็นเรื่องปกตินะคะ ดังนั้นการท่องเที่ยวในประเภทแบบนี้จึงเกิดขึ้น เราอยากไปสัมผัสนะคะ ประเภทสุดท้ายที่เอามาชวนคุยคือการท่องเที่ยวเพื่อการศึกษา educational tourism นะคะ มีการเดินทางเพื่อไปดูสถานศึกษา มีการเดินทางเพื่อไปเรียนรู้นะคะ น่าสนใจไหมคะ ต่างๆเหล่านี้คือเป็นลักษณะของ special interest tourism เป็นการท่องเที่ยวเพื่อความสนใจเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เรากำลังจะมอง สิ่งที่เราเห็นนะคะ มันเป็นแบบไหนกัน มันเป็นเช่นไรที่เราถึงมีความต้องการแล้วอยากไปเยี่ยมชม อยากไปดูไปรู้ไปเห็น จึงเกิดเป็นประเภทของการท่องเที่ยวต่างๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ